ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับบารมีนะครับ รายงานสถานการณ์นะครับ เกิดเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นนะครับ ที่บ้านหัวหลิม หมู่ 1 ตำบลท่ากว้าง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เหตุเกิดน่าจะเกิดขึ้นราวๆ ประมาณ 15 นาฬิกานะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีรถดับเพลิงนะครับ มากั๋นถึงสองคันตวยกั๋นนะครับ จากเทศบาลตำบลดอนแก้วนะครับ แล้วก็ตำบลกัวมุงนะครับ ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ทำการระงับเหตุเพลิงไหม้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนั้นก็เป็นรถของเทศบาลตำบลหนองจ๊างคืนนะครับ วันนี้หลายภาคส่วนมาช่วยกันนะครับ บารมีนะครับได้รับแจ้งเหตุนะครับ ก็รีบพุ่งมาที่บริเวณที่เกิดเหตุเลยนะครับ กับบ้านของพี่น้องชาวบ้านนะครับ ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นหลังที่บ่ใหญ่นักนะครับ ที่ก่อสร้างด้วยไม้นะครับ ก็สร้างความตกอกตกใจหื้อพี่น้องชาวบ้านในเขตนี้นะครับ บ้านหัวหลิม หมู่ 1 ตำบลต้ากว้าง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ครับ ตอนนี้ระงับเหตุเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับ บริเวณบ้านที่เกิดเหตุครับ นะครับ ก็เดินลงมาตัดนี้เลยนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เหลือก็ตอตะโกแล้วครับ ไหม้ดำเลยนะครับ รายงานสถานการณ์ให้ทุกท่านนะครับ ได้ชมกันนะครับ รถดับ นี่ก็ระงับเหตุบ่ตันแล้วนะครับ ไหม้เป็นตอตะโก เป็นจูน เป็นเถ้าถ่าน อันนี้คือสำหรับท่านที่ได้รับข่าวสารแล้วก็ได้ทราบข่าวนะครับ ได้เห็น ได้ฮู้นะครับ ตามทันข่าวนะครับ หลังจากที่ผ่านฝนตกมากัน 2-3 วันแล้วนะครับ วันนี้ก็แดด นะครับ นี่ก็รายงานให้ทุกท่านได้รับทราบข่าวนะครับ เป็นความฮ้อนที่อยู่ในผนังปูนอยู่นะครับ มันยังสะสมความฮ้อนอยู่นะป้อเนอะ เดี๋ยวก็
อยู่ใน
ครับ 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 เดี๋ยวก็ดูกันแหมกำนะครับเนอะ ครับ อันไหนเป็นควันก็ช่วยกันดับไปครับ นะครับจากการสอบถามนะครับเปิ้นก็บอกว่า เหตุเกิดน่าจะประมาณ บ่าย 3 โมงนะครับ 15 นาฬิกา นี้ก็ มาช่วยกันระงับเหตุนะครับด้วยความรวดเร็วนะครับ ด้วยความรวดเร็ว ขอบคุณนะครับหน่วยงานที่มาช่วย ป้องกันภัยนะครับแล้วก็แก้ไขสถานการณ์นะครับคือ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนะครับที่บ้านหัวหลิม หมู่ 1นะครับตำบลท่ากว้าง อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ครับขอบคุณทีมงาน กู้ชีพกู้ภัยทุกท่านนะครับที่มาช่วยกันในวันนี้ครับ ครับ ขอบคุณครับ เทศบาลตำบลหัวมุงนะครับมาช่วยตัว รถ น้ำนะครับของเทศบาลตำบลหนองช้างคืน นะครับ มีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนะครับได้ รับทราบข่าวนะครับก็มาติดตามสถานการณ์กันนะครับ
มันเป็นหนักมาก คนบอกว่าเราบอกว่าตำรวจกันล็อก
เอาละครับบารมีขอ จบรายงานสถานการณ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ตกอกตกใจกันเหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านครับ เอาละครับแค่นี้ก่อนนะครับ
หาที่ไหน
มันมีแน่ว่าหัว